สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้ควรหน่อยบ่ได้ไปตกปลาพี่น้องเด้อมื้อนี้จะมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง
หาปลาเขาอ่ะ
หาปลาให้เก่าแล้วครับแต่ว่าที่ใส่เบ็ดครับนี่เบ็ดคันผมครับพี่น้อง ถุงบักใหญ่หนึงเอาแกะลูกแกะ
ดักกุ้งน้ำบ่พอ
พอจะดักกุ้งน้ำพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เอานี่ก่อนครับเขาจะใส่เหยื่อปลาหมึกครับพอดีปลาหมึกเหลือน้อยหนึงก็จะใส่ใส่เบ็ดคันครับ
ปลาคันบิดมันไงสิ
คันเบ็ดพิเศษพี่น้อง
เอาเถอะ
เอาตามปลาหมึก ประมาณสิบคันได้มั้ง ใส่ประมาณสิบคันแล้วพี่น้องเพราะว่าปลาหมึกมันหน่อย นี่พี่น้องคันเบ็ดผม
เดี๋ยวไปซื้อมาใส่ใหม่
เบ็ดไว้อยู่สองสามปีแล้วบ่ได้ใส่เทื่อพี่น้อง ว่าจะไปใส่อยู่บ้านติดตะโควิดบ่ได้ใส่จักเทื่อ
โควิดไน
อันนี้ใส่เขาใส่อยู่กรุงเทพบ่พี่น้อง
อะไรก็ไม่รู้
นะครับเขาจะเสียบเนี่ยครับพี่น้องบัดนี้ นะครับพี่น้องเขาจะเสียบเนี่ยกันครับบัดนี้
สวัสดีแม่ก่อนสวัสดีก่อน
เมื่อนั้นใส่เบ็ดป้อมเนี่ยสามตัวก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง
แม่สวัสดีแม่ก่อนเร็วๆสวัสดีก่อนเร็ว
ใส่ดูใส่เลยเสียบเลยจะพ่อเด็ดให้
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อน ยกขาให้แม่เร็วสวัสดีก่อน ได้กินไหม ได้กินปลาหมึก <laughs> ได้กิน
<laughs> มาหอมปลาหมึก ว่าได้สิบกว่าหลังลูกนี่ เบ็ดเขาก็ใส่เบ็ดใหญ่ครับพี่น้อง เบ็ดเบอร์หนึ่งครับเบ็ดไอ้ตาละครั้งเบอร์หนึ่งครับ
แต่ไม่พอ
หลวงบักใหญ่เลยเนี่ย แต่ว่าไอ้ปลาคอเขาก็จะกินได้อยู่ดอกแต่ว่าปลาหน่อยมันจะกินไม่ได้ปลาเข็งเนี่ย
พอได้ไหม
เกี่ยวให้ดีๆนะมันจะอยู่
ก็อยู่อยู่ด้วยนี้ ก็อยู่อยู่หรอก
นี่เกี่ยวแบบนี้นะเนี่ยเกี่ยวแบบนี้ให้มันอยู่
แล้วก็ใส่คันเบ็ดพร้อมบ่พอ
ใส่ขั้นเบ็ดไว้บัดนี้เขายางยางเสียบยางเสียบเลยง่ายกว่า คือสมัยก่อนเด้พ่อใส่ เนี่ยสีกระเดียนตัดสีกระเดียนใส่เลยครับพี่น้อง ตัดเสียบไว้เสียบไว้เลยครับ บัดนี้ยางใส่ยางใส่เลย
เสียเลย
มันเร็วกว่าครับ มันหมานบัดนี้ เนี่ยปลาหมึกเขา
เอาแม่ไปเลย หยุดไม่ได้ ไม่ได้
นี่ครับใส่ประมาณนี้พี่น้อง
เอาให้ปลากินนะ รู้ไหม
โอ้ยคันคนละคันสิ
เอาแม่
ใส่ยี่โลกน้ำเหมือนเก่าแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้น้ำขึ้นมาหลาย ฝากัดฝนตกไปไหมพี่น้อง มันอาจจะหาวจังหน่อย เดี๋ยวขอเสียบเยอะก่อนนะครับ
เดี๋ยวอันนั้นตุก
เรียบร้อยแล้วพี่น้องได้สิบหลังครับบัดนี้ผมจะมาผสมเงี้ยใส่กุ้งครับพี่น้อง ดักกุ้งผมจะใส่เงี้ยปลาดุกน้ำครับ
กินดุ
เงี้ยปลาดุกเทงไป
เดี๋ยวอันนั้นไม่พอที่ละ
ปลาดุกมันกินข้าวกินนั่นนี่ครับ แล้วก็จะใส่อาหารไก่น้ำพี่น้อง อาหารไก่ครับ อ้าวพอ อู้เฮีย นี่ครับพี่น้อง คลุกใส่กันครับตอนนี้คลุกคลุกใส่กันเลยครับ เมื่อนี้พอได้ใส่ห้ำครับ จะลองใส่หัวอาหารไก่แทนห้ำครับ อันนี้เขาก็จะมาห่อครับ เห็ดน้ำดักกุ้งไหมพี่น้องใส่สองสามเสี่ยวบ่หมานครับ <laughs> บ่ได้เลยครับ เห็ดสิบอันครับพี่น้องเห็ดไหมอันใหญ่ๆเลย นี่ผมก็จะใส่ก้อนหินพร้อมด้วยพี่น้องเด้อข้างใน เพราะว่าไว้ทวงให้มันจมครับเพราะว่าหาปลาดุกนี่มันจะลอยครับ มันจะฟูอยู่กะในน้ำกลางน้ำเนี่ยเหนือน้ำแหละครับมันต้องจมลงไปข้างล่าง
อันนี้มันก่อนถึงเลย
นั่นแหละก้อนหิน
มันทำนี่
ประมาณนี้ก็พอครับพี่น้อง เอาก็มัดซะเลยครับ เราจะเห็ดเชือกมัดไว้ตั้งหากครับ ผมพยายามดักในร่องมันบ่เข่าครับ มือนี้จะลองในโบครับ นี่ครับพี่น้องมัดเสร็จแล้วครับพี่น้องย้อนไปเลยครับ มันยุ่งไงพี่ ไปหอยต้นยุ่งสิ อยู่ข้างๆปากหูเข่าครับ มันจะได้กินมันจะเข้ามาแค่นี้แหละครับ แต่เพิ่งว่าผมจะเห็นอันนี้มานบ่ปิน <laughs> โอเคนะครับผมขอใส่เงี้ยก่อนนะครับ มันสิบอันนะครับเดี๋ยวไปตอนใส่ยังไปเบิ่งอีกรอบนึงนะพี่น้องเขาก็ใส่เงี้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่าเขาจะไปใส่เบ็ดก่อนครับ มันใส่เบ็ดจะลงน้ำก่อน ถั่วนะครับบางทีสั้นยิ่งกล้องเอ้มันบ่ได้เอาขากันสั่นมาครับ แดดกำลังแจ่มเลยครับ ช่วงห้าโมงครึ่ง ห้าโมงแลง เพราะเป็นอย่างครับเขาใส่เงี้ยปลาหมึกนี่มันจะทนอยู่ครับมันบ่เคยใส่เดือน มันจะทนอยู่ เสียบตามๆลูกว่าเป็นเสียบสั้น เสียบทั้งฟังลูก ทั้งฟังเนี่ยปล่อยเสียบไปเบิ่งอันนึง
นี่นะ
แล้วปล่อยเสียบเบิ่งอันนึง เสียบประมาณนี้นะครับพี่น้อง
มองนี้พอดี
คันเบ็ดคันเออนั่นแหละมองกันละเพราะว่าคันเบ็ดเขาเฮ็ดยาวครับ เฮ็ดพิเศษเลยครับเพราะว่าดินกรุงเทพมันมันฉีกโค้ยมันหลายครับมันเป็นเลม
มองที่
เขาต้องใส่ยาวๆหน่อย แหวกให้ลูกแหวกเนี่ยแหวกทางลงเนี่ย ให้ลูกหัดทำมาหากินน้ำพี่น้อง
เดี๋ยวดู โอ้โหทำไมมันติดรอบหัวเอ่ย
หัดลูกไปในโตครับสอนลูกหัดลูกไปทำมาหากินพี่น้อง แน่นๆดูลูกเด้อเบิ่งเบิ่งในเงียนบ่ลงเด้อเงียนมันข้างหญ้าเอาขึ้นไหม เออจับคันขึ้นไหมจับคันขึ้น เล็งเล็งให้เงียลงลงตรงช่องช่องหญ้านะ นั่นละจังสั้นละแล้วก็ปัก ปักแน่นๆเด้อ ไปหาปลาคอใหญ่ถือก มันสิบ่ยัง เอาเมียข้าง เออนั่นละไปหลังต่อไปปะเนี่ย มื้อนี้ให้ลูกเก็ดให้ครับพี่น้อง
ตรงนี้นะ
อืมนั่นละ ตามช่องที่พ่อกวดไว้ละพ่อหญ้ามันหกต้องกวดไว้ กันว่ากวดมันก็จะพัน พันมันก็จะหลุด เนียนๆเด้อ เบ็ดคันเฮายาวบ่ต้องห่วง เป็นเบ็ดคันอยู่บ้านเฮาเฮาเฮาเฮ็ดสั่นๆครับปักกำกระเทนะ อยู่นี่บ่ได้ครับ ที่ต้มลึก นี่ ไป ไก่เสร็จแล้วพี่น้อง นั่งอยู่ สี่หลังสุดท้ายครับ เอาปลายลงต่ำหน่อยลูกเด้อจะสูงหลายเด้อ กดลงต่ำหน่อยว่าน้ำมันลึก ถ้ามากปลาจะหากินติดพื้นลูก
อืม
ไปต่อ ตามช่องลูก ปักตามช่องที่พอเฮ็ดไว้น่ะเมื่อแล้วบ่ เอา สิบหลังก็ยังเห็น เอาเอา ไปสิบหลังนะครับพี่น้อง หลังนึงก็อยู่นี่ วันนี้เขาจะมาดักกุ้งครับวันนี้ มาดักลูกดัก ปักไปนะครับ
แผนกนั่งให้กำลังใจ
เพราะว่าผมก็เฮ็ดไม้เหลี่ยมๆไปแล้วครับพี่น้อง ผมจะเฮ็ดไม้เหลี่ยมไว้แต่ปักดินพร้อมครับเนี่ย ยางปักยางปักได้ครับกัดมันล่มครับ
โอ้ย พ่อแม่หนูแม่
เขาจะใส่ซิปอันก้อนครับ หญ้ากำลังงามแล้วพี่น้อง สงกรานต์จะได้ตัดหญ้าไปให้งัวอยู่ จะได้กลับอีกบ่สงกรานต์ก็ได้ หญ้าจะนำโควิด นี่นะครับปักไว้ข้างๆเนี่ย ชุบไปเลยครับนี่ ไม่ต้องย่านร่มครับเขาก็มี แนวปักกันแล้ว เราจะให้ลูกยางปักได้พี่น้องเด้อ นั่นละลูกไม่ต้องห้างมากก็ได้กุ้งมันก็อยู่ทั่วไปละลูก เดี๋ยวมื้อเช้าจะมาลุ้นกันนะพี่น้องเนาะ ว่าจะหมานหรือบ่หมานมือให้สองอย่างนะครับทั้งใส่เบ็ดทั้งดักกุ้งครับ มื้อเช้านะครับผมจะมาลุ้นกัน ครับพี่น้องเช้าแล้วมายามเบ็ดครับพี่น้อง เช้า หลังแรกนี่พี่น้อง เออ บ่ถือครับเดี๋ยวผมจะบอกเก็บนะครับ เดี๋ยวผมจะย่างเบิ่ง เดี๋ยวจะมาเก็บที่หลังครับ ใส่ความเร็ว <laughs> คลิปยาวนะครับ เออ บ่ถือครับ โอ้บ่คือเบ็ดปลอมเนาะครับ กันเบ็ดปลอมแล้วเงียมันติดพื้นนะ ปลาหากินน้ำพื้น โอ้เป็นหวัดจังเลยพี่น้อง ตื่นสอบมาเป็นหวัด โอ้ถือดอกครับ นี่ก็บ่ถือ เงียหมดแน่บ่หมดแน่ แต่ต้องเก็บครับ บ่เก็บบ่ได้เดี๋ยวไอ้จวดมันกินครับปลาหมึก กินติดเบ็ด โอ้ใส่เบ็ดคันบ่หมานครับพี่น้อง คันสุดท้าย คันนี้ คันนี้ก็บ่ถือ มันสีจมๆ โอ้ยบ่ถือแล้วครับพี่น้อง บ่ถือ หมดแล้วครับ บ่หมานครับเบ็ดคันพี่น้อง มันต้องเบ็ดปลอมครับเพราะว่าให้เงี้ยมันอยู่พื้นเลยครับ นะครับพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวผมจะมาเก็บ แนวดักกุ้งครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะพี่น้องว่าจะหมานบ่หมานแต่ว่าผมจะย่างเก็บมาแต่พุ่นก่อนแต่ไกลๆก่อน เพราะว่า เช้านี้คนเดียวครับลูกไปโรงเรียนแล้วครับ ไปครับพี่น้องไปเทครับบัดนี้ ไปเทเบิ่งว่าจะได้หลายบ่หลาย มาลุ้นกันครับบัดนี้ จะเทให้เบิ่ง กุ้งตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวงามๆเลย เบิ่งว่าสิอันสิได้ พอถ้วยหน่อยวะ <laughs> พอยุบมือวะ มันบ่ค่อยเข้าพี่น้อง ผมร้องหลายเทื่อละ นั่นร้องก็ร้องแล้วมันบ่ค่อยเข้า จักมันเป็นอีหยังนี่ เมียก็เปลี่ยนแล้วมันก็บ่เข้าครับ แต่ว่ากุ้งหลายแท้ ยามคืนมาส่องไฟเบิ่งเนี่ยตามกุ้งเต็มดู มีแต่ตากุ้ง มีแต่กุ้งฝอยใหญ่สันเนี่ย ตัวงามๆใหญ่ๆมันบ่เข้าครับ อาหารปลาดุก อาหารไก่ก็ใส่แล้วห้ำก็ใส่แล้วครับ ยังอีกสูตรหนึ่งคือขัวห้ำใส่ปลาแดกครับ ขัวห้ำใส่ปลาแดกน้ำปั่นๆหอมๆ โอ้จะพอได้กลัวอีดอกพี่น้องเอ้ย หลายอีดอก นิดอันก็รวมๆกันอันนั้นนิดอันนี้น้อยกันรวมกันก็ได้หลาย แต่ว่าเบ็ดผมบ่ผ่านครับ บ่มีปาก ดึงจากหลังเลยครับ อืมอันนี้เตือกหลายอยู่ สุดท้ายครับ กระโดดออกจากเลย ปลาหลายเนาะ <laughs> กุ้งสิบกว่าตัวกระโดดจากเลย ใช่ละ นี่ อ่ะนี่ นี่นะครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับ แต่ตะกุ้ง นี่ครับตัวงามๆเลยครับพี่น้อง ถือว่าได้หลายอยู่ดอกครับซ้ำนี่ก็ได้เนี่ย ตัวบิ๊กบิ๊กเลยครับ เบ็ดบ่ได้จักตัว บ่ผ่านครับเบ็ด โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ใส่เบ็ดบ่ผ่านครับแล้วก็ดักกุ้ง ด้วยเหยื่อปลาหมึกเอ้ย อาหารปลาดุก แล้วก็อาหารไก่ปนกันครับ บ่หมานครับบ่หมาน พอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับซ้ำนี่ กินไม่หมดดอกซ้ำนี่ก็ได้ ครับ ผมบอกว่าจะบ่เฮ็ดกินนะมั้งนี่ว่าจะเอาไปตกปลาแล้วครับพี่น้อง เก็บไว้ถ้าไปตกปลาครับหรือจะลองเบิ่งเอาเหยื่อกุ้ง ฝอยไปตกปลาเฮ็ดโคนครับ โอเคนะครับผมพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ